สำบายดีตอนเช้าถึงยังบ่ทันได้สวยพี่น้อง สำบายดี เอฟ ซี ที่ติดตามเบิดซุผู้ซุคนมื้อนี้ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้น ยามมื้อเช้าพี่น้องตกตั้งแต่ทันได้แจ้งพู้นแหละตอนนี้ก็ แจ้งมาแล้วฟ้าสว่างแล้วประมาณเจ็ดโมงแปดโมง ดำนาพี่น้อง มื้อนี้ดำอยู่นาอั่น แม่เฒ่านางกิ่ง นางกิ่งก็ไห้อยู่ว่าพ่อเมื่อบ้านไห้นำหลังแง่ๆแง่ๆไปไหมไป โอ้ลูกสาวก็ไห้นำเจ้าว่าอยากดำนานำพ่อบ่จัก ลูกลูกสาวก็ไห้นำหลังเจ้าว่าอยากดำนานํพ่อบ่จักพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปดำนากันพี่น้องมื้อนี้ อะนะเฮาดำยามมื้อเช้าเนาะแล้วแม่นางกิ่งลงดำยามมื้อแลงเพราะว่าบ่มีผู้เอาลูกเด้ ลูกสาวก็บ่อยู่ อีกอย่างฝนตกนำ กะเราก็ถือว่างามเติบเด้พี่น้อง บ่คือกะเฮา กะเฮาน่ะสั่นกิดิดอยู่อันนี้กะงาม แต่ก็น่าสิลกยากอยู่เฮาเบิ่งนี่มันนั่นน่ะ มันกะยาวเด้มันกะอายุหลายแล้ว
บ่ง่ายหลังสวยบ่
ฮะ ให้น้องสาวหาบกะพี่น้อง หาบกะไปดำ เอาบ่หลายก็ได้เอาส่ำหาบได้ แต่มันเหลืออ้ายสิหิ้วไปนำ ตัดใบเด้พี่น้อง คันบ่ตัดใบแล้วบ่แตกกอเขาเจ้าว่าดำให้มันนานขึ้น ว่าคือข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นใหม่ ก็อย่ามันนะเนาะบ่หนักปานใด ฝนตกรินๆพี่น้องพอดีอากาศแบบบ่ร้อน บ่ร้อนแดด
หนาว
ฮะ ส่วนผู้บ่าวมาดำนาซอยได้ไหม ส่วน เอฟ ซี มาดำนาซอยแหน่
มาเด้อมาดำนาซอยกัน
สิมีผู้มาอยู่บ่ดำนาตากฝน <laughs> ไปพอแล้วสิหนัก
นี่เอาข้างมาหาไอ้ก็ มันก็นาขางเดียว
เหม็นทำไมน้ำ ไก่คอกหมูบ่ ไป
เออไปเลยไปเลย
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ย่างไวแล้วเนาะคนหนัก <laughs> บ่ได้หาบนะเกิดมันตกน้ำ ประหลาด อ๋อโธ่มีคูไห้นำเต็มเบิดคูไห้เลยพี่น้องดำจนแล้ว เห็นแต่เขาเจ้าอะนะแก่คนไปดำนาพี่น้องแก่มาทางบ้านเฮาพู้นแหละเพราะว่าทางพุ่นน่ะบ่ได้มีน้ำเดะทางนี้นะแม่นอยู่น้ำเต็มไร่เต็มคันแต่ทางพุ่นน่ะบ่มีฮอดน้ำดำนาตอนเที่ยงไปสอนต่อไหมสอนได้นายแล้วฮะสอนให้นะมีแมงดาบ่จักน้ำลายเด้ฝนก็พอดีตกลิ้นยิบๆๆๆบ่ได้แรงดอกพี่น้องตกพอยิบๆตกพอดีอั่นพอดีหนาวๆ <laughs> ตกพอดีหนาวๆแล้วก็ตกพอดีคันๆสองสี่ห้าสิบมัดบ่ไหมสิบเอ็ดมัดหาบกระเทิน
เปียกวะแล้ว วานนี้ยังไปหาเงือกแมงจีนายนะเมื่อนี้น้ำ
ขายเลย <laughs> คลองเลยนี่นะซองหายสุดท้ายแล้วเขาอ๋อกะงามเลย
เยอะคืออยู่กะ
กะเราเรือจ้ะ <laughs> ลกเอา <laughs> มาได้ดำน้ำกันพี่น้อง
อืมเอากะลงไงเราดำคือ
ฮะ
กะ คนไทยให้
งามเนาะ เอาปี เจ้าว่ากี่เจ้าเลย กาบิน
โอ้ยก็ ขวบเคยไหม
ฮะ
ขวบเคย
กาแก่ไม่ค่อยนะ ทางกาหาบแล้วมันมีปัญหา บ่หลายคนก็คิดว่าเล่มานำชวนเล่ดำเคียงกันเลย
อ้าว น่าแหละ อยู่
<laughs> อาสอนบ่คันเป็น
ไปก็ไป
เออ โอเค
หน้าไหมอ่ะ
ฮะ
หน้าไหม
หน้าตัวนี้บ่มีหยังบ่
จักเร็ว
หน้าทั้งลุ่มไปแล้วมันเขาเคยสอนเขาดำเบิดแล้ว
หน้าไหม
น่าจะดำเบิดสิหน้ามันเขาเคยสอนแต่ปลาเค็งหน่อยนี่ เบิดแล้ว เอาทางล่างเขานี่แหละ
อ๋อ นั่งนะ
เอาเถื่อถือถ้ามันแดดนะถือเข้ามา มันแดดแล้วเรือเรือน้ำเข้าห้องมันทีนี้
มันบก อันนี้ <laughs> คนกับกู บ้าเลยเห็นยังนี่
มาเด้อพี่น้องดำนามือแรก
ก็น่าบ่อยก็
ดำนามือแรก <laughs> เบิ่งคือสิบ่เมื่อยดอกน้องใหม่มีแต่หัวกับหัว
เสือไม่เสือ แมวคือนักแมวเลย นี่ก็โหคือเราเรื่องนี้เนาะ เอาหัวโหลกหัวพวง
แล้วให้หนึ่งแล้วพี่น้องให้แรก ไม่ต้องให้หน้าปอบๆ <laughs> ดำแล้วไว้ หน้าไก่กันเขาเจ้ากำลังดำอยู่แต่ว่าหน้าเขาให้ใหญ่ได้ ให้บักใหญ่นี่ แต่ว่าหน้าเขามันให้ป้อมให้น้อย โอ้ เราจนขาดบ่ทันพี่น้องดำสี่คน แน่เฮ็ดอะไรนี่นะ ไปไปเลยไปเลย กล้ากันหน่อยแท้ ทางละสี่แบบนี้ มาพี่น้องเริ่มต้นดำไห้ที่สองแบบนี้ หลังจากแล้วไห้ที่หนึ่งผ่านไป มาต่อไห้ที่สามพี่น้องกากสิเบิดแล้วจะได้ไปลกกาอีกกาเบิดก่อน ถ้าลกกานี่ฮะสิเปลี่ยนให้แม่นางกิ่งลงมาลก เราลกไวกว่าเฮา สองคนกับซ้ำผู้เดียวพี่น้องเอาลูกผู้หนึ่ง <laughs> แล้วก็แล้วหลายเติบไปได้โอ้เรียนมานี่มานี่มานี่ฮอตพี่ นี่จะว่าครึ่งแล้วใกล้ๆสิครึ่งคันบ่นับรวมตะกร้ากับครึ่ง อืมเมื่อยอยู่ไหม เมื่อยมันเมื่อยแบบใดฝนก็ตกแดดก็บ่ได้ออก แดดก็บ่ได้ร้อนก็สิเมื่อย
อ้าวเจ็บหลังปวดเอวปวดคอ
ปวดแอว <laughs> โอ้ยแยกให้ออกได้เมื่อยกับขี้คร้านนะตัวได้เมื่อยตัวได้ขี้คร้าน เมื่อยหรือขี้คร้าน ไปพี่น้องดำดำบัดนี้ มื้อนี้บ่เมื่อยแน่นอนฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ แต่ตอนแลงสิไปจับไปเบิ่งกันสาวลอยว่าเพิ่นดำฮอดไสแล้ว แล้วล่ะทุกคนเบิดกาก่อน แล้วเครื่องให้ ไม่คือดำสาได้ไหม ยังอยู่กลางไหนาอยู่ หมู่จะไปไหใหม่เบิดเลย ฝนน่ะตกตลอดพี่น้อง ตกลิ้นงี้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 พอดีแบบว่า เย็นเย็น เพิ่มความสุ่มความเย็น
ทำไมเขาก็สิหนาวเลย
ดำนากับบ่เมื่อย
ผมเมื่อยร่างโคตรรักแข็งหมด
<laughs> หลังคดหลังงอ บ่หลายคนพี่น้อง กะเบิดพี่น้องหาโลกะก่อน ตอนนี้สิบโมงครึ่ง ยังเหลืออีกชั่วโมงครึ่งจะได้ขึ้นพักเที่ยงกินข้าว พอถาเราไทยไว้ให้หนึ่ง ปกติสลด
เกียร์อ่ะดิฉัน
เกิดแต่โลกไก่ไปถอนบ่
เนาะอัน
ไปหรือบ่ไปนั่นนี่นะ
ไป ไปแล้วบ่อยากลง
ขี้เมฆไหลรวยรวยรวยเนาะยามนี้นะฮอตยามฝนลีรอเลยพี่น้องเบิ่ง ขี้เมฆไหล <laughs> เกินขี้เมฆไหลเดี๋ยวนี้แหละประมาณ เป็นอาทิตย์พู้นแหละเดี๋ยวสิได้เห็นแดดแต่เก่านะ แต่ว่ารอบนี้นะบ่ฮู้ว่ามันสิตกเฮิงจั่งใดพี่ไปคันตะพี่ สุกง่ายนี่ คันตัวนี้จะนอนกระตก
โก้นะ
ไปไปแล้วแล้วแต่เอา ความสุขไผมัน ยามมื้อแลงมาเขียวแตกห้องแอบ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 น้ำเต็มไหเต็มคัน
คือบอกเออ
ฮะ อิหยัง
ข้างหลังบอก
สิบโมงครึ่ง ลกกาอีกพี่น้อง กาเบิดไวเขาว่ากากีบมันเปลืองกากีบกาแก่นั่นนี่นะมันนั่นนะลำใหญ่เปลืองกา แต่ถ้าว่าเป็นกาน้อยๆที่ๆเอิ้นว่ากาเข็มเนาะบ้านเราเอิ้น สิบ่เปลือง คันกาแบบนี้นะเปลือง แต่ว่ากาแล้วก็ลกง่ายเลยพี่น้องบ่ได้ยาก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บลกง่ายๆนึง ลกง่ายกว่ากาซะร้อยเมื่อวานนี้
นี่บอกไม่ใช่ไหม ก่อนพ่อ มาสมัครเอง
นี่พุทธไทยบนท้อง
เออ หาหลักก่อน
แห้งมาแห้งมาบัดนี้แห้งกระเต็กบ่ฮ้อนแดดบัดนี้
ฝนตกอยู่แต่เฮ็ด
พอดีคัก
มันจะสีหอนนาวเลยบอก
เห็ดก็ออกพี่น้องเขาเจ้าว่าเห็ดออกหากบ่มีเวลาไปหาเห็ดดอก ถ้ามันบ่ออกอยู่ไร่นาจั่งสิได้กิน <laughs> เห็ดผึ้งกับเห็ดปวกให้เนาะ อ่ะมัดให้เบิ่งแหน่มัดหนึ่งใหม่ โอ้บ้านเราสิมีน้ำกับบ้านนี้แหละ นาเรายังแห้งอยู่ <laughs> ตลอดอยู่บ่ยืนก็อยากล้มเลย
Chịu luậtเขาก็ อีว่าได้ของไฟเลย
เขาประสบการณ์หลายกว่า ลกกะไว้อยู่ดีเนาะสางเว้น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 ไป กะนะลำมันแข็งแล้วพี่น้อง ตกแต่ประมาณสองเดือนปลายแล้วเนาะเบิ่ง ถึงจื่อบ่ผิด
คันจือบ่ผิดนั่นแหละ
สิ่งไทยเอ๊ะเอ๊ะอยู่จริงนะ
ต้องไม่รู้ว่าอยู่นำกันได้เสียงไหนเก่งๆนี่ เออ ลงตึบ ถ้ามันตั้งแสดงว่าผ่าน <laughs> เคยลกกาเด้อพี่น้อง ลกกาเด้อ ตอนหว่านเฮาหว่านแต่เขาว่ามันขึ้นมาน่ะหญ้าก็ขึ้นมามาแถมคือกับเขาอีก นี่ นี่ต้นหญ้า
อืม
คือกันเลย หมวยมันอยู่ผู้เดียวมัน คนละอายุ <laughs> ที่เจ้าเฮ็ดงานอยู่พุ่นแนวกินนะหาเองบ่หรือว่าสั่งเอา ซื้อเอา ซื้อ หากนำหานำซื้อนำ ประเทศฮ้อนนี่บ่มีเนาะไปหา
มันก็มีแต่มันบ่จักหมองไปหา
เออบ้านเขาเนาะ
อืม
บ่กล้าไป
อีกอย่างมันไปมันก็มีแต่ป่าอิหยังอีกอย่าง มันหก
มันบ่คือป่าบ้านเราอ๋อตกตกแห้งอีหลีทุกคน
หนาวได้ไปไหน
อืม เฮ็ดเวียกตากฝนของแท้บัดนี้นะ บ่ร้อนมื้อนี้นะ แล้วก็บ่หนาวอีก <laughs> พอดีอุ่นๆ
ลูกหลานนั่นแต่ละคนมันบ่ได้สิคุยนะ มันหนาว
เออ พ่อเฒ่าเราสามารถไปเฮ็ดงานอยู่ทางใด นครราชสีมาเนาะไปอยู่ฟาร์มงัวพี่น้อง เลี้ยงงัวแล้วก็รีดนมงัวแล้ววะแต่ว่าเราเป็นคนเฮ็ดเวียกไวเราดุเฒ่าแก่เราก็เลยแพงเราแต่ว่าแม่เฒ่าเราอันนั้นบ่สบายก็เลยอั่นมาได้มาเฮ็ดนานำเราคือเก่า
นี้นี้ไปจากเฮ็ดหน้าเลยมาเฮ็ดหน้า
<laughs> ได้มาเฮ็ดนาคือเก่าจำเป็นเนาะคันสิอยู่ก็
มาแต่นี่ก็หยาคือเรากระเดียด
<laughs> ตอนเจ้าตอนเจ้าอั่นบ่ทันได้มามันบ่มีน้ำเด้เบิ่งหญ้าแหน่พู้ลกกะเด้อพี่น้องลกกะตากฝนพู้นางใหม่กำลังมัดอยู่รับเลยลูกสาวเจ้านะ
ยัง
<laughs> ได้จ้ะบ่ให้บ่
เบิ่งการ์ตูน
เออได้สิได้จักมัดพี่น้องลกคันรอบเที่ยงน่าสิบ่เกินห้าสิบมัดแล้ว <laughs> กล้ากับเพื่อนเนาะบ่แม่นกล้าปีโอเคพอละเดี๋ยวบรรยากาศได้อีหลีมื้อนี้นะ
พอยัง
ฝนตกลิน <laughs> บรรยากาศฝนตกลินดำไร่ดำนาพี่น้อง
เนี่ยได้บ่น้ำยังมันเบิดน้ำแรกเบิด
เชื่อบ่พี่น้องบ้านเรายังบ่มีน้ำเด้ไร่นาเราอ๋อตกเบิดมื้อเลยมื้อนี้นะแห้งมาแห้งมาเอาออกใหม่บัดนี้ <laughs> บ่บ่เป็นหยังติเนาะฝนตกอยู่มื้อแลงก็ดำบ่เป็นหยังดอกได้จักมัดสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสามสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสามสี่สิบสองสี่สิบหกสิบแปดสี่สิบสี่สิบสองสี่สี่สิบหกแปดห้าสิบสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดทางน้ำมือเรานำ
ชาร์จใส่เลย
<laughs> ประมาณหกสิบมัดพี่น้องโลกาได้ตอนแรกน่ะสิได้อยู่ประมาณสามไร่หกสิบมัดสามไร่สี่ไร่คันไร่น้อยเนี่ยก็ได้หลายเนี่ยตกเบิดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้นะบายบ่ฮ้อนแดดเนาะแม่เนาะบ่ดำแล้วหน้าก็บ่ดำแล้วมันน่ะนะอากาศมันดี
บรรยากาศมันได้
อืมบรรยากาศมันได้เหมาะสำหรับนอนเว้นเอ้ยบ่แม่นเหมาะสำหรับดำนา <laughs> เหมาะกับการนอนเว้นหลายกว่าบ่เหมาะสำหรับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละพี่น้องมันบ่หนาวเอ้ยมันบ่ร้อนว่าแล้วบ่หนาวเลยลงหน้าลงหลังเลยไปทุกคนบัดนี้ขึ้นกินข้าวก่อน
หนาว
ตอนแลงจั่งลงมาบางทีก็อาจสิดำเนาะบางทีก็อาจสิอันนะลกกาอีกบ่รู้นำลาวว่าสิพาเฮ็ดจั่งใดดำนาแม่เฒ่าก่อนนาเราบ่มีน้ำคักอีหลีพี่น้อง เย็น
ข้าแต่ ยืนงวกหาแต่แต่ อ้วมื้อนี้บ่เห็นมันอีตาผู้เพิ่นอยากได้รถคือของเรา
ตอนไปดังดำ
นะ
ตอนไปดังดำ
เออเพิ่นอยากได้หลังคาคือของเราเด้
มันบ่แม่นแบบนั้น
เพิ่นข้ามไปเด้อ
เอาบ่เราเอารถซาเล้งเลยเรามุ่งหลังคาแล้วยังได้รถวีโก้มันมีอันหลังคาข้างหลังนั่น
<laughs>
เอาของมันมาพร้อมกันเนี่ยตัวบ่
เพิ่นพื้นแม่กับพ่อเพิ่นมาแต่เฮ็ดงานแล้ว เราก็มาพอดีถึกช่วงดำนาก็สิแล้วไวกว่าเก่าบัดนี้
เอาผลมานำพอดีดำ
อืมเอาฝนมานำแม่นสงสัยมันถ่าซุมเจ้า
อืม บ่มากับบ่ตก
<laughs> ปกติน่ะแล้วเบิดแล้วส่ำนี้น่ะ
มากับตก
นาแม่เฒ่านะแต่ว่าบัดนี้นะ
เบิดมือเบิดเวน
มันบ่ตก ถึงขั้นว่านาเคยมีน้ำก็ยังบ่มี เสร็จแล้วพี่น้อง ไปกินหากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ฝนตกจากจากอยู่ หากะเบิดกานะ เบิดกาให้ตัวนี้พี่น้อง เบิดให้เดียวนี่แหละ ให้ตัวนี้ก็หากะนะหากะลกได้ครึ่ง เดนาเราก็เหลือส่ำนั้นแหละพี่น้องเหลือแต่ขางตัวนี้น่าจะครึ่งแล้วหาเบิ่งแบบเพลินๆหั้นนะ หาเบิ่งเพลินๆน่าจะประมาณครึ่งทุ่งแล้วใกล้สิแล้วแล้วแต่ว่าก็ยังมีนาอีกทุ่งหนึ่งอยู่ลุ่มพุ่น เฉพาะนาตัวนี้ก็ได้ประมาณสองร้อย หรือว่าเกือบๆสามร้อยกระสอบปีได้งามก็ประมาณสามร้อยกระสอบกินบ่เบิดแล้วพี่น้องนาทุ่งเดียวนี่ก็มันเป็นนาตีนบ้านเนาะมันเลยงาม แต่ว่าเราก็เฮ็ดนาอยู่ลุ่มนำ นาตัวลุ่มเนาะก็ หลายเติบ ก็สิประมาณส่ำๆกันนี่แหละพี่น้อง อันนี้บ้านเราส่วนหลายก็มีไร่มีนาหลายเนาะคนลาวเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหลาย โดยเฉพาะแม่น อีแม่ <laughs> มีนาหลายเป็นพิเศษ ก็เลยอั่นดำเฮิงแหน่ แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันได้เริ่มลงมือดำซ้ำ มาหาวอร์มมือก่อน